ครับผมก็วันนี้วันที่ 19 เมษายน 2565 นะครับ ก็มาทำการ ติดตั้งชุดโปร 48 นะครับ เทสเชื่อมหน้างานเลยนะครับ ในชุด 48 ก็จะได้เป็น MPPT นะครับ แล้วก็ กล่อง control แบต 4 ลูก แล้วก็ ตู้อินเวอร์เตอร์ ประกอบมือนะครับ แผงก็จะเป็น แผง 3 แผ่นนะครับ แผง 3 แผ่น นี่ครับ แต่อันนี้เอาแผงของ ปั๊มน้ำมาใช้ก่อนนะครับ 4 แผง เพราะมีปั๊มน้ำด้วยอีกชุดหนึ่งเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ 4 แผง ในชุดนี้จะได้เป็น 3 แผงนะครับ อย่าเข้าใจผิด ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูที่งานเชื่อมนะครับ นี่ครับสายนะครับ นี่ ครับดู ไม่ได้ต่อจากไฟฟ้าหรืออะไรนะเลยนะครับ ต่อมาจากตู้อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ นี่ ดูงานเชื่อมนะครับ เชื่อมมา ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วล่ะ ก็ใช้หินเจียตัดเหล็กด้วยนะครับ งานเชื่อม นี่ครับ นี่ครับ ก็ใช้หม้อหุงข้าวกามร้อนนะครับ ใช้เมื่อคืน นี่ครับ ก็นอนกันตรงนี้แหละครับ เรียบง่าย สไตล์ผมนะครับ ก็ จะไปให้ดูที่ตู้เชื่อมมันกินนะครับ ว่ามันกินเยอะขนาดไหนนะครับตู้เชื่อม ถ้าเชื่อมได้ก็แสดงว่า ใช้ของอย่างอื่นได้นะครับ ใช้ของอย่างอื่นได้เยอะนะครับ นี่ครับ ดูมันกินนะครับตู้เชื่อม นี่ครับ ก็ หม้อแปลงนี่ก็จะเป็น หม้อแปลงทองแดงแท้นะครับ ขดลวดฮิตาชิ นะครับงานประกอบมือ ผิดขั้วตัดช็อตตัดเหมือนเดิมนะครับ พัดลมนี่จะทำงานแต่เฉพาะตอนที่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนมันจะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ ครับ นี่ครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ก็นี่นะครับ ห้องที่เขาจะ ติดแอร์นะครับเป็นแอร์ กี่ BTU ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้ว นี่ครับ ก็ นี่ครับ เมื่อคืนก็นอนกันตรงนี้แหละครับ ง่ายๆ นี่ก็จะเป็น สวนฝรั่งเขานะครับ ฝรั่งมีเยอะอยู่ แอบเด็ดมากินอยู่เรื่อยนะครับพวกผม นี่ครับ แผงรวมทั้งหมดก็จะ7แผงนะครับของ ชุดปั๊มน้ำหอยโข่งจะ4แผงนะครับ ของตู้อินเวอร์เตอร์ชุดโปร48จะมีแค่3แผงนะครับที่ ให้ไปแล้วก็แบต4ลูก MPPT 1ตัว กล่อง control 1ชุด แล้วก็สายขนาน แล้วก็สายแผงนะครับ แล้วก็ สายอนุกรมแบต นี่นะครับ ที่จะให้ไปในชุดโปรนะครับ นี่ครับ มีปุ่มสตาร์ทที่โวลต์ต่ำนะครับนี่ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ โทรเบอร์มานะครับเดี๋ยวจะให้ เบอร์ไว้ในคลิป ส่วนคนไหนที่ สั่งไว้แล้วหรือจองไว้แล้วนะครับ ก็ รอนิดนึงนะครับเพราะ ประกอบมันใช้เวลานานนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ทุกคน นี่นะครับ เบอร์โทร สนใจติดต่อ 096-4975827 นะครับ หลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับ หรือ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทร 0642713876 นะครับ ก็รอนิดนึงครับ ถ้าแอดไลน์หรือทักมาทิ้งไว้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะตอบช่วงเย็นๆนะครับค่ำๆก็ขอบคุณครับ